ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีวิทยาฐานะชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง นางสาวศิริวรรณแก้วอำไพ ตำแหน่งครู โรงเรียนหนองหงส์พิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ประวัติผู้รับการประเมิน นางสาวศิริวรรณแก้วอำไพ อายุ 33 ปี 6 เดือน เกิดเมื่อวันที่ 20 กันยายน ปีพุทธศักราช 2531 ภูมิลำเนา บ้านร่อนทอง ตำบลห้วยหิน อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนโคกสโนทองวิทยา ตำบลห้วยหิน อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนหนองหงส์พิทยาคม ตำบลสระแก้ว อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ สำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต สาขาศิลปกรรมนาฏศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 5 เมษายน ปีพุทธศักราช 2560 ณ โรงเรียนหนองหงส์พิทยาคม ตำบลสระแก้ว อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนหนองหงส์พิทยาคม ตำบลสระแก้ว อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ รวมอายุราชการ 5 ปี งานที่ได้รับมอบหมาย ด้านการสอน ปฏิบัติการสอนในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชานาฏศิลป์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 วิชาทักษะนาฏศิลป์ 1-6 กิจกรรมชุมนุมนาฏศิลป์ กิจกรรมยุวกาชาดชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 รายวิชา IS ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 งานที่ได้รับมอบหมายพิเศษ งานฝ่ายวิชาการ หัวหน้างานประกันคุณภาพการศึกษา หัวหน้ากลุ่มสาระศิลปะ งานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมชุมนุม ชั่วโมงพัฒนา ปีพุทธศักราช 2563 อบรมออนไลน์ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครูมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 จากสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระหว่างวันที่ 3 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2564 จำนวนอบรม 20 ชั่วโมง การปฏิบัติงานและผลงานในการขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน 1.1 การสร้างและพัฒนาหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ และนำไปจัดทำรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน ท้องถิ่น และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ประเมินผลการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมินใช้ปรับปรุงหลักสูตรเพื่อพัฒนาให้มีคุณภาพที่สูงขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นพี่เลี้ยง หรือเป็นที่ปรึกษาด้านหลักสูตร 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ท้องถิ่น และเหมาะสมกับผู้เรียน มีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่ปฏิบัติให้สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ประเมินผลการใช้หน่วยการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุง พัฒนาให้มีคุณภาพที่สูงขึ้น เป็นพี่เลี้ยงหรือร่วมปรึกษาแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ด้านการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ 1.2.2 จัดทำแผนการเรียนรู้ แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการสอนรายบุคคล แผนการจัดประสบการณ์ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ธรรมชาติของผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษา และท้องถิ่น ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ตามรูปแบบที่หน่วยงาน หรือสถานศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัดกำหนด 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นวิธีการที่ปฏิบัติที่หลากหลาย โดยใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ และการวัดผลประเมินผล ตามแผนการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ และสอดคล้องกับธรรมชาติของผู้เรียน และสาระการเรียนรู้ ประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ และนำผลการประเมินนั้น มาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพที่สูงขึ้น นิเทศการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา 1.2.4 คุณภาพผู้เรียน จำนวนผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละ 75 มีผลการพัฒนาคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด รวมค่าเฉลี่ยร้อยละ 6.73 มีผลการพัฒนาคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 1.3 การสร้างและการพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งการเรียนรู้นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน และสอดคล้องกับเนื้อหาสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ ประเมินผลการใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งการเรียนรู้ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพที่สูงขึ้น สามารถนำสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งการเรียนรู้ไปปรับประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาที่มีบริบทใกล้เคียง และเป็นแบบอย่างที่ดี 1.4 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดผล และประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ จุดประสงค์การเรียนรู้ มีการประเมินผลตามสภาพจริง ประเมินผลคุณภาพของเครื่องมือวัดผล และประเมินผลการเรียนรู้ และนำผลการประเมินคุณภาพเครื่องมือวัดผลและประเมินผล ไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพที่สูงขึ้น 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพปัญหา และความต้องการนำผลการแก้ไขปัญหา หรือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนไปใช้เพื่อพัฒนาต่อไป ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการส่งเสริมผู้เรียนให้มีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อผู้เรียน มีความปลอดภัย และมีความสุข ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำ และใช้สารสนเทศของผู้เรียนในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีโครงการและจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้วยวิธีการที่หลากหลายในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริม ป้องกัน และแก้ไขปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน และเอกสารประจำวิชาอย่างเป็นระบบ ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน โดยใช้สารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน ให้คำปรึกษาแก่ครูในสถานศึกษา ด้านการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เป็นแบบอย่างที่ดี และมีความเป็นผู้นำ ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 3.1 การพัฒนาตนเอง มีการจัดทำแผนการพัฒนาตนเอง ที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการ ความจำเป็น หรือตามแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานสถานศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัด พัฒนาตนเองตามแผน นำความรู้ความสามารถ และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลหรือเอื้อต่อผู้เรียน 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ มีการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำองค์กรความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปใช้ในการจัดกระบวนการเรียนการสอน สร้างนวัตกรรม ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สร้างเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดียิ่ง ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำและพร้อมนำไปปฏิบัติให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณ